คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเป็นเพียงการวิเคราะห์ตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีเจตนาให้ท่านมาเชื่อตาม เป็นการฝึกสมองเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำข้อมูลนี้มาใช้ในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสบายดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวัสดีเลขเด็ดนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็มาลงเพิ่มเติมนะครับให้ในส่วนของหวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของสองตัวบนและก็สามตัวนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกๆท่านนะครับก็พบกันได้ทุกๆวันนะครับแล้วก็ ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามการถ่ายทอดสดได้ที่ช่องเราเลยนะครับก็มีถ่ายทอดให้ในทุกๆงวดเลยนะครับ อ่ะสำหรับ วันนี้นะครับ ก็ท่านที่เข้ามาดูช่องเราแล้วนะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับแล้วก็เลือกที่ทั้งหมดเลยนะครับเมื่อเรามีคลิปใหม่ๆนะครับสูตรเด็ดๆนะครับเลขเด็ดๆนะครับมาให้กับทุกท่านเนี่ยก็จะได้รับชมอย่างรวดเร็วทันใจแล้วครับแล้วก็ไม่พลาดแม้แต่คลิปเดียวเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากแชร์คลิป ฝากแชร์ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการ จัดทำแล้วก็หาเลขหาสูตรมาให้กับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ดูคลิปนะครับอย่าลืมนะครับดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับเพื่อเป็นการเช็คแล้วก็เป็นการช่วยเราดูด้วย ในส่วนของความถูกต้องนะครับ นะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับในส่วนของหวยลาวพัฒนานะครับสูตรแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือสูตรเด่นบนนะครับเราใช้สองสูตรชนนะครับ งวดที่แล้วนะครับหกตัวตรงนะครับสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับแล้วก็สี่ตัวตรงนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามตัวนะครับสอง หนึ่ง สองนะครับแล้วก็สองตัวบนหนึ่ง สองแล้วก็สองตัวล่าง หนึ่ง สองเหมือนกันนะครับก็งวดที่แล้วเราก็เข้าไปนะครับในส่วนของสูตรยี่สิบห้าประตูทั้งบนและก็ล่างนะครับตรงๆเลยนะครับหนึ่ง สองนะครับ แต่เสียดายตอนที่เราไปตัดเลขเด่นกับเลขรองเนี่ยหนึ่ง สองไม่ได้หลุดเข้ามานะครับ อ่ะนะครับต่อไปนะครับเราไปดูกันนะครับ สูตรแรกนะครับสูตรแรกหลักร้อยก็คือเลขสองนะครับหลักร้อยคือเลขสองนะครับหลักหน่วยคือเลขสองนะครับแล้วก็หลักหน่วยคือเลขสองนะครับแล้วก็บวกกับสามคงที่นะครับ อ่ารวมกันแล้วก็จะได้เป็นอ่าสอง สี่ หก แปดรวมกันแล้วได้เป็นสิบเอ็ดนะครับตัดหลักสิบออกไปเหลือหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่และสี่บวกสองเป็นหกนะครับ อ่าแล้วต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองเราก็ใช้หลักพันคือเลขหนึ่งนะครับหลักร้อยคือเลขสองนะครับแล้วก็บวกกับสามคงที่รวมกันแล้วได้หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าและเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดตัดหลักสิบออกไปเหลือหนึ่งนะครับ ก็นำเลขทั้งสองอันนี้มาชนกันนะครับ นำเลขทั้งสองหลักนี้มาชนกันนะครับก็จะได้เลขหนึ่งกับเลขหกนะครับ อ่าก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราไปดูกันที่สูตรแต้มบนนะครับ สูตรแต้มบนนะครับเราก็จะได้สองสูตรนะครับใช้สองสูตรนะครับ ก็หลักพันนะครับก็คือเลขหนึ่งหลักพันคือเลขหนึ่งนะครับหลักหน่วยคือเลขสองนะครับแล้วก็บวกกับหนึ่งคงที่นะครับรวมกันแล้วได้ห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าและเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับตัดหลักสิบออกไปนะครับ ก็เหลือศูนย์นะครับศูนย์บวกสองก็เป็นสองนะครับ ต่อไปสูตรที่สองครับหลักแสนก็คือเลขสองหลักพันคือเลขหนึ่งนะครับหลักสิบคือเลขหนึ่งหลักสิบคือเลขหนึ่งนะครับแล้วก็บวกกับสามคงที่รวมกันแล้วได้แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบตัดหลักสิบออกไปเหลือศูนย์ ศูนย์บวกสามเป็นสามและสามบวกสี่ก็เป็นเจ็ดนะครับ ก็จะได้เลขดังนี้เลยนะครับก็นำมาชนกันนะครับอ่าก็จะมีเจ็ดชนนะครับแปดชนเก้าชนแล้วก็ศูนย์ชนนะครับ ก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับเราได้แต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้าแล้วก็แต้มศูนย์นะครับ ต่อไปเราไปดูสูตรที่มีความสำคัญมากเลยนะครับก็คือสูตรยี่สิบห้าประตูนะครับเข้าเกือบทุกงวดเลยนะครับเข้าทั้งตัวตรงและตัวกลับนะครับก็ลองเลือกดูได้นะครับถ้าชอบเลขไหนก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะนะครับสูตรยี่สิบห้าประตูเราก็หาหลักสิบบนกันก่อนนะครับสิบบนก็หลักร้อยคือเลขสองหลักสิบคือเลขหนึ่งแล้วก็บวกกับหกคงที่นะครับรวมกันแล้วได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบตัดหลักสิบออกไปเหลือศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่และสี่บวกสามเป็นเจ็ดนะครับ ต่อไปเป็นหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนเราใช้ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือสองบวกกับสองคงที่ก็คือ ก็จะได้เป็นสี่นะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดและเจ็ดบวกสองก็เป็นเก้านะครับ เมื่อเราได้ทั้งสองหลักมาแล้วนะครับก็นำมาชนกันเลยนะครับหลักสิบอยู่หลักสิบหลักหน่วยอยู่หลักหน่วยนะครับก็จะได้เป็นเก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า เก้านะครับอ่าศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ดแล้วก็สอง เก้า สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดแล้วก็เจ็ด เก้านะครับ ก็นำมาจับตัดเลยนะครับตัดกับเลขเด่นที่เราหาไปนะครับ อ่านี่นะครับสูตรเด่นที่เราหาไปก็คือหนึ่ง กับ อ่าหกนะครับ อ่าก็ตัดมาครับก็ได้แถวแถวเดียวนะครับก็คือแถวหกนี้นะครับก็คือเป็นเก้า หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หกแล้วก็เจ็ด หกนะครับ ก็เมื่อได้มาแล้วเราก็นำมาตัดด้วยแต้มนะครับ สูตรแต้มนี่เลยนะครับ ที่เราหาไปก็คือได้แต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้าแต้มศูนย์นะครับ อ่าก็นำมาตัดเลยนะครับ ก็จะได้เป็นเลขเด่นนะครับ ก็คือสอง หกนะครับแปดแต้มนะครับ แล้วก็สี่ หก ศูนย์แต้มนะครับ ส่วนเลขรองนะครับ เราก็นำสูตรยี่สิบห้าประตูที่ยังไม่โดนตัดนะครับ มาตัดด้วยแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้าแต้มศูนย์นะครับ ก็จะได้เป็นสี่ สี่นะครับ สี่ ห้า สอง ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ดนะครับ แล้วก็ศูนย์ เก้านะครับ แล้วก็เก้า เก้านะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเลขเด่นและก็เลขรองในส่วนของสองตัวบนนะครับ ต่อไปเราไปดูกันในส่วนของ สามตัวนะครับสามตัวเนี่ยถ้าเกิดท่านชอบ ตัวเลขใดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เนี่ยก็สามารถนำมาใส่ได้เลยนะครับ เผื่อว่าไม่ชอบเลขที่เราหามาให้นะครับ ก็ เราไปดูกันนะครับ สูตรก็คือใช้หลักแสนหลักหมื่นบวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับ ได้ผลลัพธ์อะไรออกมาก็นำมาบวกกันนะครับ หลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับ แล้วก็นำมาบวกกับหนึ่งคงที่แล้วก็บวกกับหนึ่งคงที่นะครับ ก็จะได้เป็นสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกสองนะครับ รวมกันแล้วได้เก้านะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ก็ศูนย์ เก้านะครับ ก็บวกกันได้ เก้านะครับ บวกกับหนึ่งเป็นสิบแต่หลักสิบออกไปเหลือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเลขตัวแรกเลยเราได้เลขหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรานำหลักพันนะครับกับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับ มาบวกกันนะครับ แล้วก็บวกกับผลลัพธ์ด้านบนนะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งนะครับ รวมกันแล้วได้ห้านะครับ อีกตัวเลขหนึ่งก็จะเป็นเลขห้านะครับ ในหลักร้อยนะครับ ก็เลขเด่นของเราก็คือหนึ่ง สอง หก หนึ่ง สี่ หกนะครับ แล้วก็ห้า สอง หกแล้วก็ห้า สี่ หกนะครับ ส่วนเลขรองก็ดังที่ท่านเห็นนี่เลยนะครับ ก็คือหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง เอ่อ หนึ่ง เก้า เก้านะครับ อ่าส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นห้า สี่ สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า สอง ห้า ห้า สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า แล้วก็ห้า เก้า เก้านะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเลขเด่นแล้วก็เลขรองนะครับ ในส่วนของสามตัวนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ซื้อหวยก็ซื้อแค่พอที่เรามีกำลังนะครับ ซื้อมากไปนะครับ ถ้าเกิดมันผิดพลาดหรือมันเสียไปนะครับ ก็จะทำให้เราลำบากได้นะครับ ก็ดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็เลือกที่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ฝากด้วยนะครับ ฝากแชร์คลิปนะครับ หรือ ฝากแชร์ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ในการที่จะทำคลิป ในการที่จะหาสูตรเด็ดๆนะครับ หาเลขเด่นๆ มาให้กับทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สบายดี